สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับที่วางสบู่รูปใบไม้นะครับเฮ้ยตัวนี้นะครับค่อนข้างคุ้มนะครับตัวนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่วะนะครับพี่อั้นซื้อช่วงลดด้วยนะครับบวกกับเหรียญไปด้วยนะจ๊ะก็ราคาได้มาไม่เกิน10 บาทนะครับดังนั้นใครอยากได้ถูกๆแบบพี่อั้นก็นะครับ รอจังหวะลดราคากับใส่เหรียญไปเยอะๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่อั้นทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับก็ลองดูจังหวะนะครับรอดูจังหวะแล้วก็รอซื้อในช่วงนั้นแล้วกันนะจ๊ะนี่ในเรื่องของใบไม้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับนี่ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าในเรื่องเกรดพลาสติกนะครับของราคาไม่เกิน10 บาทก็ได้ตาม10 บาทนะครับส่วนในเรื่องของตรงนี้นะครับที่ยึดนี่จ้าเป็นปุ่มนะครับแบบ สุญญากาศนะครับก็ยึดได้นะครับก็ตอนเราที่เราได้มาเราจะได้มาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะมันมี2สีนะครับพี่ซื้อมาทั้ง2สีเลยนี่เป็นแบบ ที่ใส่สบู่นะครับแล้วก็ที่พี่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้จ้าเห็นไหมตรงนี้นะครับเวลาสบู่เล็กใช่ไหมบางทีมันหล่นนะจ๊ะอันนี้เขาจะมีที่กั้นไว้ไม่ให้หล่นนะเห็นไหม แล้วก็ที่รองนะครับปึ๊บเห็นไหม เราก็มาเสียบใส่ตรงนี้นะครับจับ เห็นไหมครับใส่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเสียบใส่ตรงนี้และคราวนี้ก็จะมี ตุ่มสุญญากาศแล้วก็เสียบไปอีก3อันคราวนี้นะถามว่าพี่อ้นมันใช้ดีไหมเหรออย่างแรกนะครับที่อยากจะบอกเลยคือ มันเป็นตุ่มสุญญากาศอันเล็กอะเห็นไหมตุ่มสุญญากาศอันเล็กดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปยึดติดถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยแน่นนะครับพูดตรงไม่ค่อยแน่นแต่ก็ไม่ใช่หลวมนะก็ใส่ได้นะครับเพราะเวลาเราดึงออกหยิบเบาๆมันก็เฮ้ยขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นก็แบบว่ายึดได้นะแต่ว่าแล้วก็ไม่โคลงเคลงด้วยแต่ว่าอย่าไปดันมันถ้าเกิดไปดันมันปุ๊บเฮ้ยมันก็ไปเพราะว่ามันเป็นอันเล็ก3อันตอนแรกนึกว่าอันเล็ก3อันนะครับจะยึดได้แบบอะไรแน่นแน่นเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลวมมากคือถ้าเกิดวางไว้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยคุณไม่แตะอะไรนั้นมันนะมันก็อยู่เฉยๆครับแต่ถ้าเกิดไปแตะมันก็เลื่อนง่ายนะจ๊ะ โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้กับตัวนี้นะครับในเรื่องของปุ่มยึดคราวนี้เรื่องวัสดุก็ตามราคาละจ้ะ แต่ว่าที่ชอบอย่างนึงคือเฮ้ยนี่ดูดิงานใบไม้เขาค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่เกรดพลาสติกก็ตามราคาครับของไม่เกิน10 บาทก็ได้ประมาณเนี้ยเห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ที่ชอบคือตรงเนี้ยชอบมากเลยตรงเนี้ยที่มันเป็น ที่คั่นเนี่ยเพราะมันถ้าเกิดใครใช้สบู่แล้วจะรู้ดีอะว่าเฮ้ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีอะไรหล่นลงมาตรงนี้ครับอันนี้ก็แบบเอามาช่วยกันไว้ได้นะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า